สวัสดีพี่น้องสำบายดี
สบายดี สบายดี
มื้อนี้เป็นเทื่อแรกและเทื่อทำอิฐของบ่าวไก่
แม่นเทื่อทำอิฐครั้งแรกของชีวิตที่สิได้ลงเรือบัดนี้
ซื้อตั๋วไปเรียบร้อยแล้วบ่าวไก่สิพาบ่าวไก่นั่งเรือ
สิได้ลงเรือบ่ ในราคา 30 บาทนั่งเรือชม
บ่าวไก่อยากเห็นว่าซั่น
อยากเห็นภาพบรรยากาศสองฝากฝั่งอยากชม ตอนนั่งเรือเห็นแต่บ่โบมาขึ้นอยากเห็นเขาลงคลิป อยากมาสัมผัสด้วยตัวเองวันนี้ว่าสิเป็นจังไดว่าสิสวยงามขนาดไหน
ถ่าจักหน่อยพี่น้องถ่าจักหน่อยมื้อนี้บ่าวโบจะ พาบ่าวไก่ขึ้นนะ
ถ่ายจักคราวหนึ่งก่อนนะพี่น้อง
เพราะว่าเห็นแต่ผู้เดียวก็อยากให้หมู่ได้เห็นนำเพื่อได้พา
พา
น้องพาเพื่อนมา
แม่น
เห็นนะ
พาน้องๆเพิ่นเขามาเบิ่งมาเที่ยว
จิตใจของบ่าวโบก็อยากให้พี่น้องฝั่งลาวเราได้เห็น
เนี่ย แม่นจะเห็นความสวยงามของเมืองไทย
เอ้ามื้อนี้
มีแหล่งท่องเที่ยวหลายหม่องหลายบ่อน
บ่าวไก่มากับผู้ใดมื้อนี้
เที่ยว ทั้งปีก็บ่เบิด
เอามานั่งเจ้า
มาครับ ศรีพันยา
มากับไผมื้อนี้เจ้า
มากับศรีพันยา
สำบายดี
สำบายดี
เจ้าเคยมา10เทื่อแล้วบ่
บ่ ข้อยบ่เคยมาจักเทื่อ
นึกว่ามา10เทื่อแล้ว
มา 10 เทื่อ
มาเป็นครั้งแรก
บ่บ่เคยมา7 เทื่อโหลดเรือมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
บ่แม่นถ้าเรือมาเพิ่นสิเอิ้นเฮาเด้เฮาจะเป็นเรือสองชั้น
แม่นบ่ ตื่นเต้น เห็นเรือมาแล้วจนตื่นเต้นว่ามีแต่สิมา
อดจักหน่อยอดจักหน่อยเดี๋ยวเรือมาเด้ออดจักหน่อยเด้อ
บ่ เรือสองชั้นนี่เนาะนี่เรือสองชั้น
โอ้บ่แม่นคันนี้
แม่นนี่บ่
ไปทางนนทบุรี
โอ้นี่เขาไปนนทบุรีเนาะ
แม่นเฮาไปพุ่น
เอาไปไหน
เฮาไปวัดอรุณ
วัดอรุณวัดอรุณ
แม่น
จะไปผ้าซุ่มวัดอรุณวัดอรุณยามคืนก็งามงามเด้ ไก่สิบ่เมาเหือซะบ่เนาะบาดนี้เนาะ
รอมึงแล้วรอมึงแล้ว
มันจะบ่โยกเยกโยกเยกเอ้ยวะ
ถ่าจะข้าวด้วยเจ้าสาวน้อย โอ้บอกงอนจนไง
เอ้ยเอ้ยนะ
เตรียมถ่ายรูปเรือมาแล้วพลบ่าวไก่
มาแล้ววะเรือมาแล้วเมื่อแล้วมาแล้ว
เรือมาแล้วเรือมาแล้วโอ้เต็มเลย มันจะไหวไหมเนี่ยรับกี่คนเนี่ย
เรือมาแล้ว
โอ้นี่คือเรือและบ่าวไก่เอ้ย ดีใจได้ที่ได้พาสองผัวเมียเพิ่นเนาะ ผู้แฟนจะนั่งเรือ ไปบ่าวไก่ไป
ไปไปไปเรือมาเลยไป
เรือมาแล้วพี่น้องเรือมาแล้ว คนขึ้นหลายเถอะเนาะ เมาเรือเลยเห็นไฟบ่พุ่น
ว้าว
เห็นไฟบ่เห็นไฟบ่ โอ้โหคือมืดคือคนหลายนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่าวไก่เห็นวัดพระแก้ววะนะ
ว้าวนี่คือวัดพระแก้วนะครับ
อย่างงามเลย
ว้าวอย่างงามเลยอย่างงามเลยสวัสดีนะครับสวัสดี FC นะ ฝั่งไทยเลย FC ฝั่งลาวทุกคนนะครับตอนนี้บ่าวไก่พามานั่ง เรือพี่น้องเนาะ
นี่คือวัดอรุณ
เด้อพี่น้องเว้ย ว้าว นี่ที่เฮาเห็นที่ในภาพหลังเหรียญ10เนาะ
เหรียญ10 บาทบ่าวไก่ ดูมีพลังงาน
ว้าววัดอรุณนิเวศ
ดูมีคุณค่า
ว้าว นักท่องเที่ยวเต็มเรือเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเห็นแล้วมองเห็นแล้วชมแล้วเป็น
เป็น
วัดที่
บุญตาพี่น้องเอ้ยเป็นบุญตา
สวยงามพี่น้องเอ๋ยมีมนต์ขลัง
พี่น้องเอ้ย
มีมนต์ขลังจะเห็นวัดแจ้ง
ว้าว ว้าว
นะฮะจะเห็น
วัดแจ้ง
วัดแจ้งวัดมะกอกนอกเนาะพี่น้องเนาะ วัดอรุณราชวราราม
นี่คือวัดอรุณเด้อครับนี่คือเฮามานั่งเรือค่าเรือค่าใช้จ่ายค่านั่งเรือก็ประมาณ30 บาทสามารถชมสถานที่แหล่งท่องเที่ยวหลายๆหม้อง
โอ้งามบ่
ว้าวสวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย เป็นบุญตาจะได้เห็น
งามบ่บ่าวไก่งามบ่
ก็อยากเผยแพร่ให้ FC ทั้งหลายๆได้เห็นได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีทักทายพี่น้องวันที่10 ธันวาคมเด้อพี่น้องมื้อนี้ ว้าว
ตาประทับใจมาก
นี่คือวัดอรุณราชวรารามพี่น้องเอ๋ย
ว้าว
งามบ่งามบ่
งามงามไหมเคยมาแต่ตอนกลางเว้นบ่เคยมาแต่ตอนกลางคืนจักเทื่อแล้วบ่เคยนั่งล่องเรืออีก มาเห็นโอ้ยเป็นภาพที่ประทับใจมากเลยพี่น้องเอ้ย ยิ้ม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 แบบ
เป็นอย่างไรสาวหน่อยงามบ่
ดีใจนะ
งามงามเห็นเป็นครั้งแรก เห็นแล้วก็ตื่นเต้น
เห็นแล้วก็ตื่นเต้นเนาะ
แปลกตาแปลกตา
แปลกตาแปลกใจ
ตาแปลกใจ
มากับเมียมื้อนี้ พาเมียมาชมบรรยากาศพาเมียมาเที่ยวนานๆทีจะได้พามาเที่ยวนะ ว้าว
บ่เชื่อติบ่าวไก่
เพิ่นบ่เชื่อว่าเฮามาถ่ายมาเที่ยวมาหยังไง
มา โอ
โอ้้
นี่จากวัดอรุณบ่าวไก่เอ่ย
เฮาสิไปไสต่อบัดนี้วัยรุ่นเพิ่นพาชมไปไส
บ่าวไก่เบิ่งไปทางหน้าบ่าวไก่
ว้าว
เห็นทางหน้าคุณบัว
อยู่ไสนะ
นั่นป้อมพิชัยประสิทธิ์
ไหน
ฝั่งด้านขวามือ
โอ้
โอ้วัดอรุณงดงามพี่น้องเอ๋ยนะเบิ่งมีพลังงานมีมนต์ขลังเนาะ
ว้าว งามงามเลยพี่น้องเอ้ย งามคือ
คือจังมีอิหยังสะกดจิตใจไว้ตอนที่เลี้ยวเข้าไป
ว้าว
ชมภาพของวัดที่เปล่งประกายแสงออกมา
เป็นแสงสีทองเนาะเหลืองอลามเลยโอ้ว้าวพี่น้อง ว้าว ภาพสวยงามไปดิพี่น้องเอ้ย เนี่ยมันไกลแห่งงามพี่น้องเอ้ย โอ้
เบิ่งยามได้ก็งามนะบอกกันนะ
ว้าวนี่ยังนี่
อันนี้ป้อมวิชัยประสิทธิ์
ป้อมพิชัยประสิทธิ์ ป้อม
เป็นค่ายทหารตรงนั้นนะ
โอ้ป้อมพิชัยประสิทธิ์
มันจะมีการจุดพลุในยามกลางคืน
แม่นบ่
แมน
แต่ว่าเบิ่งนี่สิสวยงามอีหลีเลย งามงามสีน้ำเงินว้าว
โอ้เปล่งประกายเบิ่งมีพลังงานในเบาไก่
อลังการนี่สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งด้านหน้านี่เบิ่งด้านหน้านี่เบาไก่
ครั้งแรกที่ได้เห็นพี่น้องเอ้ย ไหน สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย
โอ้สวยงามเบาไก่ สวยงามบ่
สวยงามดีพี่น้องเลย
ตอนนี้บาบุกก็จะเดินทางนะฮะ ไปด้านหน้าท่านผู้ชมเห็นบ่ครับสวยงามขนาดเลยบ่ไก่ ปรีปยาบ่ไก่เอ๋ย
ว้าวสวยงามดีสวยงามอยู่
งามบ่ไก่งามบ่
ว้าวเดินทางตอนนี้คือสะพานพระปกเกล้าเนาะพี่น้องว้าว
สะพานพระ
แสงสีอย่าง
ปกเกล้า งามบ่ไก่
ตาที่เห็นพี่น้องเอ้ย งามอี โอ้โห
ท่าเรือต่อไป ราชวงศ์
สวยงามอีพี่น้องเอ้ย
ผู้โดยสารสามารถ
งามบ่งามบ่
เรือข้ามฟากไปท่าดินแดง
นี่คือวิวบรรยากาศยามค่ำคืนพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวบูมายามใดก็ถือว่าโอ้โหสวยงาม
งามพี่น้องเอ้ย
Next Pier
โอ้โห ตาจะได้เห็นเด้
เป็นบุญตาเลยวะ
เป็นบุญเด้จะได้เห็นบ่เคยเห็นแบบนี้จังซี่จักเทื่อ
Pier 4
ว้าว
and Yaowarat Chinatown.
ว้าว
ตกแต่งอย่างสวยงามนี่เนาะยามคืนเนาะ
มันจะมีการเปิดไฟเด้
นี่แหละเขาว่าเมือง ที่บ่เคยหลับไหลพี่น้องเอ้ย ว้าวเป็นสีนั่นสีนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิลอดใต้สะพานไป ว้าว ว้าวว้าวว้าว
อลังการบ่ว่าไกอลังการบ่
การงานสร้างขนาดได้พี่น้องเอ้ยข้างบนจัดงานยังไง
มันจะมีการจุดพลุเด้
บ่ ว้าว
ว้าว
นี่คือสะพานพระปกเกล้าพี่น้อง
งามบ่บ่าว
ว้าว สวยงามเลย
สะพานพระปกเกล้า
นี่ฮะสิลอดสะพานไปอีกแล้วพี่น้อง
นี่คือไฮไลท์เลยว่าไก
ไปสะพานพี่น้อง
ระวังตำหัวเด้อ
ตำหัวซะเนาะตำหัวซะเนาะ
ตำหัวซะนะว่าไก
หยอดลงหยอดลงหยอดลงเลย โอ
อย่าลงอย่าลง
้ ว้าว
เดี๋ยวสิตำหัว อันนี้คือวิวสะพานพระปกเกล้ายามเย็นพี่น้องเอ๋ย
ข้างบนก็สิมีวิวให้เรานั่งชมเนาะพี่น้องเนาะ นั่งดิน
แม่นจะเป็นสวนลอยฟ้าเลย
เป็นสวยล่องฟ้าที่บ่ไกลเคยมาเทื่อนึง ว้าวนี่เป็นภาพที่ ตึกสูงๆวันนี้เนี่ยก็เรือสำราญ
นี่เรือสำราญบอกไกเนี่ย นี่เรือสำราญ
เรือนักท่องเที่ยวเลย
แม่แล้วโอ้โห
ว้าว
สุดยอดเลยโอ้โห
โอ้
<laughs> กากงามบ่
งามเดียว
ถึกใจบ่
ยางว่าถึกใจเนี่ย เขาคือไม่กินเหล้าอยู่เฮือเขาคือเต้นอยู่เฮือใด
มันเป็นเขา ซื้อตั๋ว
ร้านอาหารเหรอ
เป็นร้านอาหารซื้อตั๋ว
ว้าวออก
นี่โ
อีเวนพาร์ทอีเวนพาร์ท
รงแรม
ว้าวตึกที่สูงนี่พี่น้องเอ้ย
บางกอกริเวอร์พาร์ค สูงบ่
ว้าว ขึ้นพี่น้อง
งามบ่ไกล
งามงามว้า
กลางคืนเป็นยังสี่แล้ว
อู้กลางคืนคืองามตัว
พุ่นไอคอนสยาม
แท้ไอคอนสนาม
นี่เขาจะไปนู่น
โอ้อันบอกไอคอนสยามโอ้จุดหมายปลายทางเขาจะอยู่นอนเนาะ
แมน แมน
ว้าวเพิ่นสิพัก ทุก
รับผู้โดยสาร
ป้ายทุกป้ายเนาะคล้ายๆรถเมล์เนาะ คล้ายกับรถเมล์เพิ่นต้องมีจอดทุกป้าย
วิวหลักล้านพี่น้องเอ๋ย
วิวหัวนี่งามพี่น้องเอ้ย
คือแต่ละเที่ยวที่บาวบูมานะ เรือทุกลำเต็ม
สวยดีพี่น้องเอ้ยสวยงามพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้มันเย็นก็หลายเพราะว่า
งานสร้าง
นักท่องเที่ยวติดใจเนาะพี่น้องเนาะ
ว้าว
ติดใจถึงความงามและความมีเสน่ห์อย่างที่ทางผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้า
สวยอีก
ช่วงนี้ก็จะเป็นปีใหม่แล้วพี่น้องเอ๋ยนะใกล้วันคริสต์มาส แต่ละสถานที่ของเมืองไทยเพิ่นก็จะตกแต่งนะฮะ ประดับประดา เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว
ไป พี่น้องไปย่างไอคอนสยามเบิ่งที่ว่าเคยย่างจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ว่าจะสวยงาม
โอ้ฟังนี่ก็งามเด้พี่น้อง
ว้าว
สวยงามคักบอกกันเลยว่าสวยงามอีหลีพี่น้องต้องยอมรับนะฮะ ค่ำคืนนี้บ่าวบูเองก็ถือว่าได้ บันทึกภาพไว้ให้พี่น้องได้เห็นนำเนาะพี่น้องเนาะ
ว้าว
โอ้ อันนี้จะเป็นตรงข้ามกับ ไอคอนสยามนะฮะ River City นะฮะ ฝั่งนี้คือไฮไลท์เลยบ่าวไก่ นี่เลยห้างทองคำ
ได้หางทองคำ
นี่คือห้างทองคำ ประกายดังทองคำ ว้าว นี่คือความงามพี่น้องเอ๋ย
นี่คือห้างทองคำนี่
ห้างไอคอนสยาม
ไอคอนสยามบ่
นี่แหละคือห้างที่ใหญ่ที่สุด
นี่บ่ อ๋อตัว เป็นตางามแต่นี่
ประกายดังทองคำเปล่งปลั่งออกมาบ่าวไก่
นี่บ่พี่น้องคือทองคำอีหลีเนาะนี่พี่น้องเอ้ย สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่แหละคือห้างทองคำสมญานาม นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ถือว่านะฮะ อดบ่ได้ที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพไว้เนาะพี่น้องเนาะ
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้าน
นี่คือเสน่ห์ของเมืองไทย
ไอคอนสยาม
เบิ่งคนบ่ไกลเบิ่งคนพุ่นน่ะนะ บ่ไกลเบิ่งคนนะบ่ไกล
เขาเฮ็ดหยังอะนะ
เบิ่งคนนะ
เขามาเฮ็ดหยังอะนะเขามาเที่ยว
หลายซำไหลบ่ไกลเอ้ย
คนขนาดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหคนหลายอย่าเบิ่งนี่คนหลายบ่
เป็นพันเลย โอ้โหเบิ่งเรือโอ้เรือเป็นร้านอาหาร
โอ้
ว้าว
เบิ่งคนนะบ่ไกลเบิ่งคนนะป๊า
คนคือหลายแท้หลายแท้
งดงามพี่น้องเองบอกคำเดียวว่างดงาม
งามสวยงามพี่น้องเอ้ย นี่คือ ไอคอนสยามครับไอคอนสยาม ช้อปปิ้ง mall you get off here stand by now ว้าวคนหลายดีพี่น้องเอ้ย สวยงามอีหลีรอพี่น้อง โอ้โห ฮอดแล้วพี่น้องฮอดไอคอนสยามแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่าวไก่เห็นจนตะลึงเลยพี่น้องเอ้ย จับโทรศัพท์ขึ้นมาเก็บภาพไว้ โอ้โหสาวน้อยก็ได้เห็นแล้ว
สวยงามบะลี
โอ้
อันนี้แหละเขาว่าเขาบ่เคยเห็นจัก
หลายนะ หลายแห้งนะ 14 13 15นาทีแล้วก็ยา
เป็นอะไรงามบ่
งามไปดีวะ โอ้สุดยอดเลยวะสุดยอดเลย เป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นคนหลายดีหรอ สิตื่นคนกับว่านี่เด้อจับค่อยไว้ที่ไหน
ไอคอนสยามครับไอคอนสยาม โอ้ย
ไปเอา
งดงามเป็นจังได๋ถูกใจบ่
ใจหลายมักหลาย
ถูกใจ อันนี้แหละเขาว่าเขาบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกลเนาะ
มาเอาลงไปไปเอาลงไปสักหน่อยลงไป เอาพี่น้องเอ้ยสิลงไปด้านล่างเลยเด้อว่าทีนี้ เกือบเป็นบ่ได้ลงเนาะ ฝุ่นน่ะควรเตรียมขึ้นมา ปาดเบิ่งผู้คนพี่น้องเอ้ย ซ้ำไหนเบิ่งเอาตอนนี้ โอ้
คนหลายดิพี่น้องเลย
ปวด
ปอ
ปาดซ้ำใดพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย
เขามาอย่างนี่เขามาอย่างนี่ เขามาทำอะไรที่นี่ ที่นี่มีอะไรดี คนทำไมมาเยอะขนาดนี้พี่น้อง
นี่แหละพี่น้องเอ้ยคือความงามที่บาวบูอยากนำเสนอเนาะ ก็ถือว่านักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลมาเนี่ยมาสถานที่อย่างนี้เมืองไทยนี่คือไอคอนสยาม
ทำ ทั้งหมดเลยพี่น้องว้าว สวยงามไปดิ โอ้ฮอดไอคอนสยามนี่เด้อพี่น้องเด้อบ่ไกลสิจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องได้บ่ไกลนั่งเรือมาจาก ตึก
เอาล่ะพี่น้องบาวบูก็ถือว่าพาบ่าวไก่กับแฟนเนาะมายืนก่อนบ่าวไก่เจ้ากับแฟนเจ้ามาใช่แหละ มาหอดมาถึงแล้วมื้อนี้ก็ถือว่า
ว้าว
บ่าวเองก็ดีใจหลายเนาะได้พาสาวน้อยแน่สาวน้อยกับบ่าวไก่
แม่นพี่น้องคือ
ดีใจหลาย
อันนี้ต้นคิดมากอันนี้
ต้นคิดหลาย
แม่นต้นคิดหลาย
โอ้ย
ต้นทองต้นคิดหลายต้นนี้นี่
ดีใจนะที่ได้พาบ่าวไก่ครับแฟนมามื้อนี้นะ
โอ้ดีใจกันบ่ที่
แต่ก็ได้พาเพื่อนมาเด้อบ่าวไก่เด้อบอกต่อๆกันไป
พาเพื่อนมาว่าสวยงามมีคุ้มค่ากับเงินเฮาดีกว่าสินอนมกอยู่ห้องเด้ แต่บ่เห็นอิหยังบ่เห็นความเจริญแต่ก็บ่ว่าบ่เจริญแต่ว่าบ่มีนั่นบ่มีนี่มาต้องมาเห็นด้วยตัวเองพี่น้องสิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็นโอ้สุดยอดดีๆบ่
เจ้าได้ไปจังได
เห็นแล้วก็ ตาว้าว
<laughs>
ว่าบ่ถูก
อ้าว
มันสวยงามเนาะ
อ้าว ก็ดีใจดีใจ
ป๊า เดี๋ยวก็ดีใจเจ้าพามาเนาะ
เอ้าก็ถือว่าดีใจได้เป็นส่วนหนึ่งในการพามาเนาะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บาโบเองก็สิขอลาไปแล้วโอกาสหน้าฟ้าใหม่คลิปต่อไปก็ติดตามบาโบเด้อว่าสิไปไสหม่องใดสำหรับมื้อนี้สบายดีบ่ไกล
สบายดีป่ะโบสบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องไปแล้ว